Hey Google, set the time for fifteen minutes.
Okay, fifteen minutes. Starting now.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสตาร์อีกแล้วนะคะ วันนี้สตาร์จะมาทำสีผมด้วยตัวเองแบบทำสีผมเป็นไฮไลท์นะคะ แล้วก็ตอนนี้จะบอกว่าทำมาหลายเดือนแล้วนะ หลายอาทิตย์แล้ว ประมาณก่อนคริสต์มาสอีกนะคะ ที่สตาร์ทำมาสีมันก็เริ่ม fade แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าสตาร์ทำออกมาแล้วจะเป็นสีแบบไหนแล้วสวยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวตามมาดูกันนะคะ วิธีขั้นตอนก็ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวตามมา มาดูวิธีและเทคนิคนะคะ นี่คือผมแบบไม่ได้สระมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ ก็คือผมที่ก่อนที่เราจะทำไฮไลท์หรือทำสีเราสามารถที่จะไว้เขาแบบนี้เราก็ไม่ต้องสระนะคะ ให้น้ำมันมันออกมาจากเส้นผมของเรานะคะ ฟังดูเหมือนซกมกใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้ว อ่าสามวันก็ได้อะไรอย่างเงี้ย คือแบบไว้ให้มันมีความมันความแบบ มีน้ำมันธรรมชาติออกมาเพื่อที่จะช่วยบำรุง อันนี้ก็คือข้อดีของการที่ไม่ต้องสระผมก่อนที่เราจะทำสีหรือว่าทำไฮไลท์นั่นเองนะคะ แต่กรณีบางสีที่ มันไม่ได้เป็นสีสว่างแล้วก็ ผมมันมากๆนะคะ มันก็จะไม่ติดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูก่อนว่าสีที่เราจะทำคือสีอะไรนะคะ แต่สำหรับผมสตาร์วันนี้จะทำสีสว่าง คือจะฟอกสีผมนั่นแหละ แล้วก็จะทำเทคนิคเป็นคล้ายๆ T-bar นะคะ ก็จะมีลงมาตรงข้างนี้แล้วก็ด้านบนนะคะ เดี๋ยวเรามาแบ่ง section กัน แล้ววันนี้สตาร์ก็จะเอา กระดาษมาสองแบบก็คือกระดาษ magazine นะคะ วันก่อนเคยสัญญาไว้ว่าจะใช้กระดาษ magazine นะคะ แล้วก็กระดาษฟอยล์นะคะ ซึ่งจะเอามาทำผสมกันนะคะ มาดูกัน แล้วก็มาทดลองให้ดูกันกับหัวสตาร์เลยนะคะว่ากระดาษ magazine ทำออกมาแล้วใส่ bleach แล้วนะคะ มันแตกต่างกับกระดาษฟอยล์ยังไง แล้วสามารถใช้แทนกันได้หรือเปล่านะคะ วันนี้ก็จะเอามาลองทำให้คุณผู้ชมได้ดูกัน แล้วก็ได้เห็นกันจริงๆเลยว่าเออสตาร์แบบพูดอย่างเดียวหรือเปล่า ทำจริงหรือเปล่านะคะ อันนี้วันนี้ก็เราก็มาทดลองทดสอบกันนะคะ ว่าผลที่ได้ออกมาจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตามไปดูวิธีขั้นตอนการทำกันนะคะ และวิธีการผสมนะคะ ก็จะใช้ถ้วยแบบนี้นะคะ ถ้วยที่เป็นพลาสติกแบบนี้นะคะ ที่ไม่ใช่อลูมิเนียมเนาะ แล้วก็แปรงนะคะเราก็จะใช้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่ผงฟอกของบลอนมีไปนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วส่วนผสมวันนี้นะคะปริมาณนะคะ ก็คืออันนี้หนึ่งส่วนนะคะ กับไฮโดรเจน สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ สองส่วนนะคะ ก็จะผสมหนึ่งต่อสองค่ะ และทุกครั้งเวลาฟอกสีผมนะคะ สตาร์ก็จะใช้โอลาแพลกนะคะ ก็ใส่เข้าไปด้วยนะคะ อันนี้ก็จะมีปริมาณนะคะ ก็ หนึ่งจุดแปด ออนซ์ประมาณนี้นะคะ ต่อผงฟอก หนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็บีบมาแค่นี้นะคะ แล้วเราก็เทใส่ไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็คนให้เขาเข้ากันนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยรักษาโครงสร้างของเส้นผมนะคะ ช่วยไม่ให้ผมขาดนั่นเองนะคะ หลังจากที่ผสมสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการง่ายๆเลยนะคะ ก็มาแบ่งผมกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิฟที่เป็นพลาสติกเช่นเดียวกันนะคะ เราจะไม่ค่อยแนะนำให้ใช้อลูมิเนียมนะคะ เพราะว่ามันจะทำ มันจะทำให้เกิดความร้อนนะคะ เวลามันสัมผัสกับผงฟอกแล้วนะคะ ก็จะแนะนำให้ใช้เป็นตัวนี้แล้วกันนะคะ ที่เป็นพลาสติกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาแบ่งผมกันนะ วันนี้สไตล์ก็จะแบ่ง section แบบนี้นะคะ เราก็จะแบ่งด้านหน้าด้วยนะคะ ก็จะทำประมาณนี้ หลายคนถามว่าแล้วข้างหลังอะทำยังไงก็ทำเหมือนกันนะคะ แต่วันนี้จะเอาแบบส่วนเป็นทีบาร์นะคะ ก็ด้านหลังก็แบ่งเป็นชั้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 นแบบเดียวกันนะคะ ส่วนสตาร์จะมาแบ่งให้ดูกันนะคะ จะแบ่งตรงกลางขึ้นมาก่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ แบ่งตรงกลางเก็บไว้แบบนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็มาทำด้านข้างนะคะ อยากจะบอกว่าของสตาร์มีผมขาวด้วยนะคะ คุณผู้ชม แต่ว่าอาจจะมองไม่ค่อยเห็น แต่จริงๆมีผมขาวค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วก็จะบอกว่าวิธีการทำแบบนี้มันก็จะทำให้ผมขาวของเรากลืนลงไปด้วยนะคะ กับเส้นผมไฮไลท์ที่เราจะทำนะคะ มันก็จะทำให้ดูแบบไม่ต้องใช้ครีมปิดผมขาวก็ได้ มันก็ยังเป็นสีแฟชั่น แล้วก็เหลือบผมขาวไปเลยเรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ หนังสือแมกกาซีนแบบนี้นะคะ ที่สตาร์จะเอามาใช้นะคะ ด้านในเขาก็จะเป็นแบบลื่นนะคะ เหมือนที่สตาร์เคยบอกไว้ว่าเราสามารถสามารถใช้หนังสือแบบนี้แทนก็ได้นะคะ เป็นแผ่นกระดาษ แต่ว่าข้อเสียมันมีทั้งข้อเสียและข้อดี ข้อเสียมันก็คือจะยุ่ยง่าย เพราะว่ามันเป็นกระดาษที่แบบพอโดนน้ำแล้วมันก็เปียกอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะยุ่ยนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครแบบไม่มีกระดาษฟอยล์ก็ลองใช้ตัวนี้แทนได้นะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันว่า ทำออกมาแล้วสีมันจะแตกต่างไง มันสีมันจะออกช้ากว่ากระดาษฟอยล์นิดนึง แต่เราก็มาทดลองให้ดูว่ามันสามารถที่จะทำได้นะคะ และอันนี้คือตัวกระดาษฟอยล์ที่สตาร์จะใช้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็ดึงเขามายาวนิดนึง เพราะว่าผมเราค่อนข้างที่จะยาวนะคะ ก็ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันเนาะว่าเวลาเราใส่สีลงไปไว้ประมาณ สิบห้า นาที หรือว่าไว้ประมาณ หนึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงเนี้ย สีมันจะออกมาประมาณไหนนะคะ และที่สำคัญนะคะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือผ้าคลุมนะคะ แล้วก็ถุงมือนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้นะคะ มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ถุงมือเวลาทำสีผม หรือว่าทำไฮไลท์ ไม่ว่าจะเป็นการฟอกสีหรือว่าทำสีแฟชั่นต่างๆนะคะ สีติดผมขาว ก็ต้องใช้ถุงมือนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ไม่งั้นมือคุณจะเป็นสีอื่นนะคะ มือเปลี่ยนสีแล้วก็มืออาจจะพังได้นะคะ และนี่นะคะก็จะเป็น ไฮไลท์ที่เราทำกับกระดาษแมกกาซีนแทนกระดาษฟอยล์เนาะ โอเค เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเนาะว่ามันจะเป็นสีอะไรนะคะ ผมขาวนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใคร ไม่เห็นว่าแบบเออสตาร์ก็มีผมขาวเหมือนกันนะ นี่นะคะก็จะเป็นผมขาวอาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดแต่ก็มีเยอะนะคะ ตรงฝั่งเนี้ยจะมีผมขาวค่อนข้างเยอะนะคะ เทคนิคนี้ก็จะช่วยในการที่จะ ปิดผมขาวได้ คือทำให้ผมขาวกับผมไฮไลท์กลืนกันไปเลยนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ผมขาวอีชั้นเยอะมากๆเลยนะคะเดี๋ยวตามมาดูกัน ผมขาวจะเยอะเวอร์วังไปไหน <laughs> โอเค เราก็จะ section ผม และนี่นะคะสตาร์ก็ทำไฮไลท์ลักษณะเวลาทำจริงๆก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะทำไฮไลท์ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ด้านหน้าก็ทำ section section มานะคะ อันนี้ก็ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไว้ สี่สิบห้า นาทีนะคะ ปกติถ้าผมแข็งแรงพอก็ไว้ได้เป็นชั่วโมงเลยนะ แต่ว่าสตาร์แนะนำแค่ สี่สิบห้า นาทีพอนะคะ แล้วก็ไปล้างออก แล้วก็ใส่โทนเนอร์สิ่งที่เราอยากได้นะคะ แล้วเดี๋ยวตามมาดูกันนะว่าสีมันออกมาประมาณไหนนะคะ อันนี้สีที่เราทำไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะสำหรับอันที่ไม่ได้ใส่ฟอยล์นะคะสตาร์ก็จะเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกครั้งเวลาทำสีผมก็จะใส่พวกครีมบำรุงไปด้วยในผงฟอกนะคะ อย่างเช่น Olaplex หรือว่าจะเป็น Family Plex ต่างๆนะคะ จะเป็น ตัวกันความร้อนของเบอร์ลิน่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะใส่ประมาณหนึ่งฝานะคะ จาก Olaplex ก็จะใส่ประมาณ หนึ่งจุดแปด นะคะ หนึ่ง หนึ่งส่วนแปดออนนะคะ ก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ อันนี้สตาร์ก็อยากจะเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้นะคะสตาร์คิดว่าสตาร์อยากทำโทนเนอร์เป็นสีหม่นนะคะ เดี๋ยวผลสุดท้าย result แล้วก็ผลที่ออกมา final look นะคะ final color ของสตาร์จะเป็นยังไง เดี๋ยวตามมาติดตามชมกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะว่าส่วนไหนที่มันยังแบบว่าไม่ไม่เสมอกัน เราก็จะเติมผงฟอกนะคะ ไปอีกนิดนึงแล้วเราก็นวดนะคะ นวดให้เขาเข้ากันดีนะคะ ใช้มือนวดๆแบบนี้นะคะ ประมาณ ห้า นาทีนะคะ แล้วก็ส่วนที่มันไม่เสมอกันนะคะ เราก็นวดให้เขาเสมอกันนั่นเองนะคะ แล้วก็ส่วนไหนที่มันยังไว้สีที่มันด่างมันก็เหมือนสีที่มันไม่ถึงนะคะ เราก็เติมเพิ่มเข้าไปอีกได้อีกนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้ ก็คือเดี๋ยวรอสักพักนะคะ มันก็จะได้สีที่เราอยากได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราก็มาใส่สีหม่นนะคะ ล้างผมออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาใส่สีหม่นกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวสตาร์ก็จะทิ้งเขาไว้นะคะ อันนี้ยังไม่ได้นะคะ ทุกคน ก็รอประมาณอีกสัก สิบห้า นาทีนะคะ เราก็ไปล้างกันนะคะ Hey Google, set the time for fifteen minutes.
Okay, fifteen minutes. Starting now.
สีตอนนี้นะคะ ฟอกเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ลงโทนเนอร์นะคะ แล้วผมก็ยังเปียกอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวเรามาดูตอนที่ลงโทนเนอร์เสร็จนะคะ จริงๆแล้วโทนเนอร์ลงได้สองแบบแบบผมแบบเปียกเลยก็ได้ หรือว่าเป่าให้แห้งแล้วค่อยลงโทนเนอร์ก็ได้นะคะ ทำได้สองแบบเลย เดี๋ยวสตาร์ก็จะไปทำผมให้มันแห้งกว่านี้นิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่โทนเนอร์แล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอน ที่สีออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าเป็นประมาณไหนนะคะ ก็ นี่นะคะผมก็จะแบบออกส้มๆอยู่นะคะ ตอนนี้เพราะว่าทุกคนที่เป็นผมดำแล้วฟอกมันก็จะออกแบบนี้มันก็ปกติมากๆนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ แบบลายๆแบบแรปเพิร์สแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เป็นธรรมชาติมากเลยนะคะ เป็นผมปกติของสีแบบนี้นะคะ เราก็ต้องไปปรับสีนะคะ ลงโทนเนอร์หรือว่าไปใส่สีที่เราอยากจะได้นะคะ โอเค เดี๋ยวตามมาดูกันขั้นตอนต่อไปนั่นเองนะคะ
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through, only cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Beautiful people still make mistakes. It isn't perfection, what is it we chase? Bow for your fifteen seconds of fame. It's your time. Give me the messy, give me the pain. A rose will not grow without the rain. I wanna be someone who says there's more than meets the eye. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now.